สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ
ก็สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดต ห้าสี่ห้าหนึ่ง นะครับ ก็หลังจากที่เราฉีดอาโมเล่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะข้าวก็ได้ดังภาพที่พวกท่านเห็นอยู่อย่างนี้นะครับ ก็อยู่ในระยะ ตากเกสรบ้างนะครับ อัดน้ำนมเข้าเมล็ดบ้างนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าเป็นระยะที่ <coughs> สำคัญนะครับ เพราะว่าข้าวเนี่ย ยังเป็นเมล็ดที่ เข้าน้ำนมอยู่นะครับ และอยากจะบอกทุกท่านว่าข้าวลักษณะดังกล่าวที่พวกท่านเห็นอยู่อย่างเงี้ย ถามว่า เราจำเป็นต้องฉีดอะไรอีกไหม เราจำเป็นต้องเร่งอะไรอีกหรือเปล่า ผมตอบตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่คิดอยากจะ ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น เขาเรียกว่าฉีดนอกรอบ นะครับ ส่วนใหญ่มันจะจบอยู่ที่รอบอะโมเล่ถูกไหมครับ แต่ถ้าท่านอยากได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น ท่านจะต้อง ฉีดนอกรอบนะครับ ในภาษาที่ผมเรียกกันเรียกว่าฉีดนอกรอบ เพราะว่ารอบที่ถูกต้องเราจะฉีดจบอยู่ที่อะโมเล่ใช่ไหมครับ แต่ในระยะที่พวกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คือระยะข้าวที่ ต้องฉีดอัดน้ำนมเข้าเมล็ดอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ได้น้ำหนักสูงสุด เพราะว่าบางเมล็ดที่งวยแล้ว ก็คือมันไม่ต้องการธาตุอาหารแล้วครับ สังเกตเลยครับว่าใบธงลักษณะข้าวเนี่ย มันจะมีลักษณะใบธงที่เขียว เมื่อใบธงเขียวก็แปลว่าเขายัง ที่จะสร้างน้ำนมใส่เมล็ดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ทุกช่วงนะครับ นี่ก็คือลักษณะ ข้าวห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับจำนวนแปดไร่นะครับ สองงานหรือว่าดีดง่ายๆเป็นเก้าไร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะมองแล้วแต่จะ ทำมุมมองที่เราอยากให้ทุกท่านได้เห็นเนี่ยก็คือในระยะพับพึง เขาเรียกในระยะสร้างเมล็ด สร้างรวงอ่อน หรือสร้างน้ำนม ข้าวก็อยู่ในลักษณะที่พวกท่านเห็นอยู่แบบนี้ รอบอาโมเล่เราก็ฉีดไปแล้ว สิ่งที่เราอยากจะให้ทุกท่าน โฟกัสจริงๆก็คือ ใบข้าวเราจะต้องเขียว ข้าวจะต้องไม่มีปัญหาเรื่องโรคเรื่องเชื้อรา หรือว่าเพลี้ย ถ้ามี ก็ให้ทำการฉีดนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็รอไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่า ใบธงเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนสี ถ้าใบธงเขียวอยู่ก็หมายความว่าข้าวยังสร้างน้ำนมปกติ ไม่จำเป็นต้องฉีดเร่งหรือว่าเติมแต่งอะไร นะครับ เพราะว่า ถ้าเราเร่งหรือว่าบำรุงเติมแต่งอะไรมากกว่านี้ไป ถามว่ามันได้อะไรไหมผมก็ตอบเลยว่ามันไม่ได้อะไรที่จะดีกว่านี้หรอกครับ มันก็จะได้ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ก็คือ สิ่งที่เราอยากจะให้สิ่งที่เราอยากจะบอกนะครับว่าการทำข้าวเนี่ย มันไม่ได้ยากแค่เราต้องมีกฎมีวินัยมีระเบียบในการทำแล้ว ท่านจะได้ข้าวในสิ่งที่ท่านอยากได้ นะครับ ก็ อยากจะพามาดูนะครับว่าลักษณะการทำ ห้าสี่ห้าหนึ่ง นะครับ จากคลิป อี พี ที่หนึ่ง จนถึงคลิป อี พี ที่ ยี่สิบ ก็คือ อี พี รอบอาร์โมเล่ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือ เรียกว่า อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด อี พี สรุปหรือว่าการเช็คนะครับ ลักษณะดังกล่าวน้ำยังต้องมีอยู่นะครับ ความหมายของน้ำมีในที่นี้ก็คือ หนึ่ง น้ำจะต้องไม่มีเยอะ น้ำมีในที่นี้ก็คือน้ำมีทั่วนา น้ำมีแค่เฉาะแฉะ มีแบบเฉาะแฉะทั่วนาไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะครับ พูดง่ายๆว่าอย่าให้ดินมันแห้ง ขอให้ดินชื้นอยู่ในลักษณะพับพึง หรือว่าในระยะที่ข้าว ยังอัดน้ำนมเข้าเมล็ดไม่เต็มที่นะครับ อย่าพึ่งปล่อยน้ำออกนะครับ ให้น้ำมีเฉาะแฉะทั่วนา หรือว่าอย่าให้ดินมันแห้ง เพราะว่าคลิป อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะมาสอนถึงเรื่องนี้ว่า น้ำควรปล่อยช่วงไหนนะครับ ก็อย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะอธิบาย นี่นะครับ สังเกตนะครับนี่ ลักษณะน้ำนมเห็นไหมครับ ถ้าน้ำนมเข้าถึงทุกเมล็ดเหลือไอ้โคนๆตรงที่ผมจับเนี่ย ถ้าเข้าถึงแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเข้าถึงแล้วก็จบแล้วครับ สามารถปล่อยน้ำออกได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าฤดูหนาวเนี่ย ข้าวเนี่ย มันจะค่อนข้างแห้งไวนะครับ เพราะว่าดินเนี่ย มันค่อนข้างจะเสียความชื้นได้เร็วนะครับ ฉะนั้น พิจารณาแล้วก็ตรวจสอบให้ดีสักหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะปล่อยน้ำออก ผมแนะนำว่าปล่อยให้มันแห้งเองจะดีกว่า ก็คือน้ำไม่เยอะหรอกครับ ในช่วงที่เราฉีดอะโมเล่เราเติมน้ำไปแล้วเนาะ เราเติมไปแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ตอนเนี้ยข้าวห่างจากการฉีดอะโมเล่เนี่ยอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด วันแล้วใช่ไหมครับ น้ำมันก็จะเริ่มซึมเริ่มแห้งนะครับ เมื่อมันเริ่มซึมเริ่มแห้งปุ๊บเนี่ย นะครับ ตอนนี้น้ำมันก็จะอยู่ในลักษณะเฉาะแฉะ หรือว่าไม่ได้อยู่ในลักษณะที่ เยอะเกินไปนะครับ หรือว่าน้อยเกินไป อยู่ในลักษณะที่เรียกว่าพอดี นะครับ ฉะนั้น ลักษณะดังกล่าวผมก็ยังจะบอกทุกท่านเลยว่าผมยังมีน้ำอยู่ปกตินะครับ แต่น้ำผมไม่ได้มีเยอะนะครับ มีแค่เฉาะแฉะทั่วนา นะครับ หรือว่ามีเสมอทั่วนา โอเคนะครับ
ห้าสี่ห้าหนึ่ง อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะที่เราจะมาดู ลักษณะว่าปล่อยน้ำได้ยังนะครับ แล้วใต้โคนข้าวมีเพลี้ยมีแมลงอีกไหมนะครับ
จริงเราจะปล่อยน้ำได้ก็คือลักษณะข้าวประมาณนี้ปล่อยได้แล้วนะครับในความเป็นจริงเราสังเกตเนี่ยนะครับที่ผมยังไม่ปล่อยเพราะว่าน้ำนมตรงนี้มันยังไม่เต็มเลยนะครับเนี่ย จริงๆไอ้ช่วงที่เราฉีดอะมอเล่ไปแล้วเนี่ยมันจะได้แค่นี้นะครับนี่ที่เราฉีดอะมอเล่มันจะได้จากไอ้มือจับเนี่ยยาวมาถึงโคนรวงตรงนี้ใช่ไหมครับนี่นี่นะครับตรงตรงที่ดิกอีที่อยู่โคนรวงเนี่ยพี่คิดว่าเยอะไหม โดยรวมทั้งหมดอะเยอะใช่ไหมอ่านั่นแหละ คือกว่ามันจะสร้างน้ำนมถึงโคนรวงหมดเนี่ยมันต้องใช้เวลาถูกไหม แล้วการที่ผมอยากให้ทุกท่านโฟกัสเนี่ยคือในระยะใบธง ถ้าใบธงมันเขียวอยู่ที่พวกท่านเห็นเนี่ยใบธงเขียวอยู่แบบเนี้ย อันเนี้ย สามารถฉีด ต่อได้เลยถ้าห่างกัน เจ็ดถึงสิบ วัน ครับความหมายคือว่า สิบถึง เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ยถ้าห่างจากการฉีดอะโมเล่ไปแล้วเนี่ยใบธงข้าวยังเขียวอยู่เมล็ดยังเขียวอยู่สามารถฉีดปุ๋ยเกต กับสารไพมีโทซีนซ้ำไปได้เลยนะครับเพื่อให้ข้าวเนี่ยเมล็ดเต็มสุดนะครับเมล็ดเต็มเมล็ดเต่งสุด แล้วก็ป้องกันพวกบัวพวกเพี้ย พวกหนอนพวกเชื้อรานะครับไปได้เลยแต่ลักษณะที่ ถ้าคนไหนที่ลักษณะข้าว เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วลักษณะแบบนี้นี่นะครับนี่นะครับถ้าอย่างนี้ปล่อยน้ำได้เลยนะครับนี่ ก็คือจากปลายเม็ดตรงนี้นะครับตรงที่กระดิกเนี่ยปลายเม็ดตรงนี้ ไล่ยาวมาถึงตรงนี้นะครับตรงตรงถึงเกือบเกือบโคนรวงเหลือแค่โคนรวงนิดหน่อยประมาณนี้อันนี้ปล่อยน้ำเลยขอแค่ดินชื้นๆนะครับปล่อยได้เลยไม่มีปัญหาอะไร นะครับวันนี้เราก็โฟกัสอย่างที่ทุกท่านเห็น ก็ลองย้อนคลิปไปดูกันแล้วกันนะครับว่า ห้าสี่ห้าหนึ่งผมเนี่ย จากเริ่มต้นทำเนี่ยมาถึงตอนนี้ ท่านเห็นอะไรแล้วท่านได้ความรู้อะไรท่านสามารถลอกการบ้านแล้วก็เอาไปมิกเอาไปทำได้เลย ข้าวก็อยู่ในลักษณะประมาณนี้ ท่านไหนที่เป็น คนชอบห้าสี่ห้าหนึ่ง
คนที่ชอบทำ ข้าวอายุน้อยนะครับ แล้วได้หนึ่งตัน ไม่ลงทุนก็ได้ไร่ละแปดสิบถัง ถ้าลงทุนก็ไร่ละเกียนกว่านะครับ ก็สามารถ ติดตามสอบถามแล้วก็ค้นหาใน playlist ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งเป็น อี พี ให้ยันจบเลยนะครับสำหรับห้าสี่ห้าหนึ่ง
หนึ่ง นะครับสูตรสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สิบห้า ห้า ยี่สิบ สองนะครับในรอบแรกนะครับส่วนรอบสองกับรอบสามผมใส่ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์กับ สิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับหนึ่งต่อสามนะครับในรอบที่สองแล้วก็รอบที่สาม ข้าวก็อยู่ในลักษณะใบเขียวใบตั้งใบงามใบเฟื้อใบเฟ้อฟ้านะครับ พูดง่ายๆว่าดินดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ก็อย่างที่พวกท่านเห็นอยู่อย่างนี้แหละครับ และสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านบำรุงแล้วก็ฉีดซ้ำตามก็คือ ข้าวที่มันออกทีหลังนะครับความหมายของข้าวที่ออกทีหลังก็คือแบบนี้ ข้าวที่นี่นะครับเพิ่งจะออกโพเพอย่างนี้นะครับนี่นี่ยังเป็นตากเกสรบ้างยังไม่ยังไม่ได้เข้าเมล็ดดีนะครับเมื่อมันยังไม่ได้เข้าเมล็ดดี เราก็ยังไม่จำเป็นที่จะต้องระบายน้ำออกนะครับเพื่อจะได้ให้เต็มเมล็ดทุกเม็ดทุกรวงนะครับ คุณเห็นยังครับว่าการที่ดินดีอ่ะ คุณคุมมันได้หรือเปล่า คุณดูแลข้าวคุมข้าวได้หรือเปล่าถ้าคุณดูแลได้คุมได้ ก็สบายใจนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรแต่ถ้าคุมไม่ได้ใช้สารเคมีมั่วซั่วใบข้าวคุณจะไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้หรอกครับ ผมกล้าพูดนะว่าใบข้าวคุณจะไม่ได้ออกมาอย่างนี้ไปเดี๋ยวเรามาดูอีตรงที่จริงๆควรปล่อยน้ำได้นะครับก็คือลักษณะข้าวแบบนี้นะครับนี่อย่างนี้นะครับ ถ้าอย่างนี้ปล่อยน้ำได้เลยนะครับขอให้ดินชื้นเฉาะแฉะ แต่ผมยังไม่ปล่อยนะครับผมจะเก็บน้ำไว้ก่อนนะครับ นี่ก็นึกลักษณะข้าวล้มนะครับล้มแบบนี้ไม่ได้เสียหายนะครับ เขาเรียกว่าลมมันแรงนะครับข้าวมันหนักมันก็ถึงได้ต้องล้มนะครับน้ำก็ อย่างที่บอกนะครับเราไม่ได้ไว้น้ำเยอะนะครับนี่นะครับ น้ำเราก็จะไว้ประมาณนี้นะครับไว้เฉาะแฉะนะครับนี่เฉาะแฉะ นะครับก็คือน้ำมันจะต้องมีทั่วนานะครับเฉาะแฉะไม่ได้เยอะ โอเคนะครับวันนี้ก็คงได้ความรู้นะครับเป็น อี พี ที่ยี่สิบเอ็ด นะครับ อี พี ที่เรามาบอกวิธีการปล่อยน้ำก็คือข้าวแบบนี้ อย่างนี้ปล่อยน้ำได้เลยแบบนี้ปล่อยน้ำได้เลยเนี่ยนะครับรวงเป็นแบบนี้ปล่อยได้เลยนะครับเนี่ย ข้าวที่รวงเป็นแบบนี้ปล่อยได้เลยเนี่ยนะอย่างที่ท่านเห็นอยู่อย่างเงี้ยมุมเนี้ยปล่อยได้เลยครับถ้าเป็นแบบเนี้ยให้เหลือแค่ดินชื้นดินชอแฉะแต่ผมยังไม่ปล่อยหรอกครับเพราะว่า ข้าวผมมันออก มันมันยังไม่เต็มเมล็ดดีอะครับมันยังไม่ทองยังไม่ได้เหลืองดีขนาดนั้นนะครับผมก็ถึงได้ยังไม่ยังไม่ได้ปล่อยนะครับ ก็โอเคเนาะเป็นอันว่าจบไปสำหรับห้าสี่ห้าหนึ่ง อี พี สุดท้ายของคลิปห้าสี่ห้าหนึ่งก็คือ อี พี เก็บเกี่ยวสรุปผลผลิตนะครับว่าห้าสี่ห้าหนึ่งจำนวนแปดไร่สองงานเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่ นะครับแปดไร่สองงานนะครับไม่ถึงเก้าไร่เดี๋ยววัดให้ดูด้วยนะครับแล้วพวกคุณก็จะรู้ว่าผมแปลงเนี้ยของผมเนี่ยมันไม่เคยถึงเก้าไร่
แต่รอบนี้ก็เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูเลยนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้มันแปดไร่สองงานหรือว่ามันได้เก้าไร่นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยแปลงนี้นะครับที่เห็นอยู่เนี่ย โอเคนะจะได้รู้กันไปนะครับ
ส่วนแปดห้านี่เริ่มให้แล้วนะครับนี่นะครับแปดห้าเป็นไงครับทำเทือกของผมทำเทือกเองตีเทือกนะครับเอาทำคลิปเป็น อี พี ที่หนึ่งเดี๋ยวทำคลิปให้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับนี่คือเทือกของผมไอ้ที่เห็นเขียวๆนู่นก็ห้าสี่ห้าหนึ่งทั้งหมดนะครับนี่ด้วยนะครับห้าสี่ห้าหนึ่งทั้งหมดก็อันนี้เราทำให้แม่นะครับเป็น เป็นเหมือนว่าเราออกความคิด ออกแรงออกความคิดออกแรงออกความรู้ของเราให้พ่อให้แม่ทำนะครับแล้วให้พ่อแม่ออกออกเงินนะครับเราออกความคิดออกทุกอย่างส่วนแปลงของเราแหละครับแปลงของเรามีแค่นี้เองนะครับแปลงของเรามีแค่เก้าไร่นะครับ ก็คือแปดไร่สองงานดีดง่ายๆก็เก้าไร่นะครับแปดไร่สองงานหรือเก้าไร่นั่นแหละนะครับกับแปลงนี้นะครับสามไร่เป็นวิทยาทานให้แปดห้าเนาะ โอเคนะครับ ก็ซองบีทไพลีแบกยังกระเด็นอยู่นี่อยู่เลย <laughs> โอเคนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็กดติดตามตลอดครับไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ